สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ langrisser นะครับ ก่อนที่จะไปแนะนำตัวละครต่อจากคราวที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพา ท่านผู้ชมกับเพื่อนๆได้ไปดูว่าเจ้าเกม langrisser นะครับพอเราเข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนไปเล่นเซิร์ฟ ไหนก็ได้นะหลายๆเซิร์ฟนะครับ นะฮะนี่นะครับ เนี่ยแตะตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ ในแถบนี้เลยในแถบนี้ นี่จะเป็นแถบแสดงชื่อเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่นะครับ ซึ่งขณะนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์อะไรเนี่ย Color Lake Color Lake นะครับ Color Lake แต่ถ้าเราจะไปเซิร์ฟเวอร์อื่นเราก็แตะที่เนี่ยแถบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีเซิร์ฟเวอร์มาให้เลือก6เซิร์ฟเวอร์ ซึ่ง6เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเราสามารถเล่นได้ทุกเซิร์ฟเลย ปัจจุบันนี้เราเล่นที่เซิร์ฟ อะไรเนี่ยเซเลียสิถ้าไม่ใช่เซเลอร์คัลเลอร์เซเลียเล็กนะครับเซเลียเล็กเนี่ยเราเล่นอยู่จะมีตัวละครเราอยู่เห็นไหมครับ พอมีตัวละครเราเนี่ยมันจะสังเกตว่ามันจะมี นะฮะเนี่ยที่เซิร์ฟเวอร์นี้จะมีรูปตัวละครเราอยู่ แล้วก็อีกเซิร์ฟหนึ่งก็คือเซิร์ฟ Dark Cave เนี่ยเราก็เล่นอยู่นะครับก็จะมีตัวละครอยู่เนี่ยเราเล่นได้2เซิร์ฟแล้วเหลืออีก4เซิร์ฟเนี่ยเราไม่ได้เล่น เนี่ยนะฮะอีก4เซิร์ฟเนี่ยเราไม่ได้เล่น ถ้าใครที่ชอบเกม langrisser มากๆก็สามารถเล่นได้ทั้ง6เซิร์ฟเลย6เซิร์ฟก็คือ6ตัวละคร แต่ว่า6ตัวละครไม่สามารถที่จะเอามาเชื่อมโยงกันได้นะครับ ก็เซิร์ฟใครเซิร์ฟมันแยกกันไป นะแยกกันไป นะฮะแต่ว่าจะมีประโยชน์ก็คือเราจะได้เลือกว่า เซิร์ฟไหนที่ตัวละครเราดีสุดเราชอบสุดเราก็เล่นเซิร์ฟนั้นยาวไปเลย ส่วนเซิร์ฟอื่นๆที่เรา ดูแล้วตัวละครที่เราได้มาไม่น่าสนใจเราก็ปล่อยทิ้งได้นะครับแต่นี่เราเล่นแค่2เซิร์ฟนะครับ นี่ฮะแล้วมันจะบอกด้วยนะครับว่าแต่ละเซิร์ฟเนี่ยเราเล่นไปถึงเลเวลที่เท่าไหร่แล้วนี่นะครับ เซิร์ฟ Dark Cave เนี่ยเราเล่นไปถึงเลเวลแค่49นะฮะ ส่วน เซเลียเล็กเนี่ยเราเล่นไปได้ถึงเลเวล62แล้ว สามารถเช็คตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ เนี่ย นี่นะครับเนี่ยตัวละครเนี่ยเขาก็จะบอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ก็มีบอก เพราะฉะนั้นใครที่ชอบมากๆก็เลือกได้เลยครับ แต่ในที่นี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมใน เซิร์ฟเวอร์ที่ชื่อเซเลียเล็กนะครับ แล้วก็แตะหน้าจอเข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะไปแนะนำ ตัวละคร ต่อจากข่าวจากคลิปที่แล้วครับ EP 17 ซึ่งแนะนำเลวิน เฟรย่าแล้วก็ไลยาร์ไป3ตัวละครนะครับ ในรอบนี้เราจะมาแนะนำตัวละครต่อไป อะไรเอ่ย ตัวละครหลักๆก็คือตัวนี้แนะนำแล้วนี่ อะไรเนี่ยนะ ตัวละครนี้แนะนำแล้วนะครับ แมทธิว แล้วก็อันเมดาแนะนำแล้ว คราวที่แล้วแนะนำ เลวิน ไลยาร์นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้แนะนำไปแล้วนะครับนี่แลนส์นะครับ เฟรย่าแนะนำไปแล้ว นะครับ แล้วก็ไหนอีกอ่ะ เจสสิก้านี่ก็แนะนำแล้วครับเจสสิก้านี่ก็แนะนำไปแล้วนะโอเคเดี๋ยวนี้จะพาไปดูนี่ดีกว่า ตัวละครระดับ SR มีอะไรบ้างนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่เด็ดๆทั้งนั้นเลยไปดูก่อนดีกว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่ นะฮะจะเข้าไปดูตัวละครระดับ SR SSR อะไรนี่นะครับไปเข้าไปดูที่อัญเชิญนี่นะครับ พอเข้าไปอัญเชิญปั๊บ เห็นไหมครับ ตรงนี้เลยมันจะมีบอกว่าแกลเลอรี่นะฮะ ให้แตะเข้าไปที่แกลเลอรี่เลยปั๊บ นี่ เห็นไหมครับ ส่วนแกลเลอรี่เนี่ยก็จะให้เราดูอะไรเราดูฮีโร่หรือจะดูอุปกรณ์ เราดูฮีโร่นะครับแตะเข้าไปที่หน้าซ้าย นี่ครับ ฮีโร่เห็นไหมครับ นี่เลยนี่ เนี่ย เราก็ที่สมุดบันทึกนะที่สมุดเล่มนี้นะครับเหมือนสมุดรวบรวมภาพเนี่ย มันจะแยกไว้ว่าระดับ S ระดับ R S R S S R แล้วก็อันบนสุดก็คือรวมหมดทุกระดับ ทีนี้เราจะไปดูทีละระดับวันนี้จะแนะนำระดับ R ก่อนนะครับ นี่ครับ ตัวละครระดับ R เนี่ยเวลาเราไป เข้าไป ใช้บัตรทองในการจับกาชานะครับก็จะได้ตัวละครระดับ R นี่เยอะมากเลย แล้วก็ได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆตัวละครระดับ R นี่เราจะมีครบทุกตัวละคร นะฮะอย่างตัวละครตัวนี้ นี่เราก็มีแล้วเราได้แล้วนะครับตัวนี้ได้แล้ว สังเกตว่าตัวละครตัวไหนที่ได้ที่เรามีแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีสว่าง นะฮะเห็นไหมครับ จะเป็นสว่างสว่างเห็นไหมฮะ สว่าง นี่นะครับสว่างทุกตัวเลยแต่ว่าเรามีแล้วเนี่ยเลสเตอร์นี่ครับเลสเตอร์นี่เป็นแม่ทัพน้ำนะครับเจสสิก้านี่แนะนำไปแล้ว โรก้านี่ยังไม่ได้เล่าให้ฟังนะครับโรก้า นี่โรก้าแล้วก็ไปสกอต เลวินฮะสุดยอดนี่เลวินนะฮะสุดยอด เป็นระดับ R ที่สุดยอดเลยใครได้เลวินแล้วก็พัฒนาเลยนะครับพัฒนาเลวินให้แข็งแกร่งเลย แล้วก็มาปีแอร์ได้แล้วเหมือนกัน ดีออสนะครับนี่เราก็ได้แล้วแอนนาได้แล้ว ไลยาร์ดนี่เป็นสุดยอดทหารม้าระดับ R อีกตัวหนึ่งที่ได้มาแล้วต้องรีบพัฒนา ให้เลเวลสูงๆเลยครับจะรบเคียงบ่าเคียงไหล กับแมทธิวไปตลอดตั้งแต่ต้นเกมเลย แล้วก็มาคีธนี่ก็เป็นแม่ทัพฟ้านะครับ เป็นแม่ทัพฟ้าก็น่าที่จะต้องพัฒนาคีธให้มีศักยภาพสูงๆ เลทิเซียนี่เป็นแม่ทัพม้าอีกคนหนึ่งที่ระดับ R ที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ คู่กับไลยาร์ดเลยออกรบเคียงบ่าเคียงไหลเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายของระดับ R ก็คืออารอนนี่เป็นแม่ทัพหอกที่สุดยอดอีกนะระดับ R เพราะฉะนั้นตัวละครระดับ R ที่เจ๋งๆเนี่ยก็จะมีหลายคนหลายตัวละครนะครับ ที่พัฒนาให้ถึงระดับสุดยอดเลยแล้วก็ออกลุย เรียกว่าต้องเติมเลเวลกันตลอดนะครับเนี่ยก็จะมีอารอนเป็นแม่ทัพหอก เลทิเซียแม่ทัพม้านะครับไลยาสแม่ทัพม้า นี่นะฮะที่ใช้อยู่นะครับเลวินก็เป็น แม่ทัพดาบนะครับ แม่ทัพดาบแล้วก็มาเลสเตอร์เป็นแม่ทัพน้ำ นะครับ เจสสิก้านี่เป็นตัวละครเริ่มต้นเลยตั้งแต่เปิดเกมก็เป็น เวทดำนะครับ เป็นนักเวทดำโอเคนะนี่คือระดับ R ซึ่งเนี่ยเล่นไปเล่นไปจับกาชาไปเรื่อยๆนะทุกคนจะได้ระดับ R ในครบทุกตัวละครเลยนะครับแล้วมีตัวละครเจ๋งๆหลายตัวนะครับต่อไปดูระดับ SR ระดับ SR ที่เรามีแล้วก็มีคริสนี่นะครับนี่มีคริสตัวนี้มีนาม SR นะครับส่วนตัวละครนี้ไฮยังไม่ได้ นะฮะ แลนซ์นี่ก็ได้แล้วนะครับนี่ก็ รบเคียงบ่าเคียงไหลกับแมทธิวมันตั้งแต่เปิดเกมเลยนะครับ ส่วนที่ได้มาทีหลังก็เป็น Expert นะฮะ Expert แล้วก็มาได้ ไอเมนด้านะครับ ไอเมนด้าแล้วก็ส่วนตัวละครนี้ซอนย่ายังไม่ได้ ตัวละครนี้ก็เจ็บนะครับนี่เจ๋งมากเลยวากัสนี่นะครับเป็นแม่ทัพหอกนะครับเป็นแม่ทัพหอกที่สุดยอดครับ นี่เลยครับนี่เป็นอีกหนึ่งแม่ทัพที่สำคัญ แล้วก็อันนี้เป็นลิฟานี่ ลิฟานี่ก็เป็นในตระกูลกลุ่มนักเวทนะครับ โซเฟียนี่ก็เป็นนักเวท เป็นนักเวทขาวนะฮะเป็นนักเวทขาวนี่ฮะตัวนี้ก็พอๆกับอันเมดานะครับสามารถพัฒนาไปใช้งานได้ เป็นแม่ทัพเวทส่วนเฮเมริก ที่เป็นแม่ทัพม้านะครับ เป็นแม่ทัพม้า แล้วก็มาเฟรย่านี่เรา พัฒนาให้เป็นแม่ทัพหอกที่สุดยอดรบเคียงบ่าเคียงไหลกับแมทธิวเลย นี่ฮะสุดยอดเลย มี skill ในการปกป้องดีมากเลยนะครับอันนี้เป็นหมาป่าสีเงินนี่เราก็ได้แล้วนะครับจะสว่างส่วนอันนี้ยังไม่ได้ คิริคาเซยังไม่ได้นะครับแล้วก็แองเจลิก้ายังไม่ได้ อันนี้ได้แล้วหมาป่าได้แล้วพี่ลาคุยได้แล้วนะครับ นี่ได้จากการจับกาชาทั้งนั้นเลย วาน่าก็ได้แล้ววาน่าได้เป็นพี่สาวของ แอนนานะฮะพี่สาวแอนนา เซเลน่านี่ก็ยังไม่ได้นะครับเรายังไม่ได้สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ แล้วก็อันเฟรดนี่ได้แล้ว โอลิเวอร์นี่ก็ยังไม่ได้นะครับอันนี้เป็นตัวละครระดับ SR นะครับเนี่ยได้มาเยอะแล้วนะครับขาดอีกไม่กี่ตัวละครเองเนี่ยได้มาเยอะแล้ว อันนี้เป็นระดับ SR ไปดูระดับสูงสุดเลย SSR นี่ส่วนใหญ่ยากมากที่จะได้นะครับ ลีออนยังไม่ได้เบิร์นฮาร์ดยังไม่ได้ลาน่ายังไม่ได้ โบเซนยังไม่ได้เลยนะครับนี่ เลตินยังไม่ได้ เอวินนี่ก็ยังไม่ได้ เอวินนี่เป็นพระเอก เมื่อภาคแรกนะครับเมื่อภาคแรก เชอรี่ เชอรี่ เชอรี่ในเซิร์ฟนี้ยังไม่ได้ แต่เซิร์ฟอื่นเราก็ได้นะเลียน่ายังนะครับ นี่อันชิมัลเลอร์ก็ยังไม่ได้นะครับลูน่าก็ยังเนี่ยยังนั้นเลยเป็นทึบๆเนี่ยดีฮาร์ดก็ยังนะครับ ก็จะเป็นตัวดำเชริด้าก็ยังไม่ได้ เทียริสยังไม่ได้โอ้โหมันยังไม่ได้เยอะมากเลยเนี่ยจูเกลอก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เลยนะครับเนี่ย เซฟาเนียนแองเจลิน่าเนี่ยยังไม่ได้นั้นเลย เนี่ยแลนฟอร์ดยัง โอ้ เซิร์ฟนี้เราตัวละคร SSR ยังไม่ได้เลยแลนดิอุสก็ยังไม่ได้ลาเชลก็ยังไม่ได้ อะไรเนี่ย วีเลอร์ก็ยังไม่ได้ อีชาลอปก็ยังไม่ได้ ซิกมาก็ยังไม่ได้แลมด้าก็ยังไม่ได้เรามาได้ตัวละครเนี่ยเรนฟอร์สก็ยังไม่ได้ดูเด็กเจ๋งๆนะแบรนด้าก็ยังเบนด้าก็ยังเรามาได้วีรัสนะครับเรามาได้วีรัส นะได้วีรัสตัวละครเดียวเองมั้งเนี่ย โอเมก้านี่ยังไม่ได้เลยนะครับ ตัวละคร SSR เยอะมากเลยอ่ะ เนี่ย เฮ้ย เราก็ไม่เคยมาดู รวมข้อมูลตัวละครตรงนี้ ปรากฏว่าเนี่ยในเซิร์ฟนี้ที่เราเล่นเนี่ยเลเวลไป60กว่าแล้วเนี่ย นะฮะเลเวลของทีม60กว่าปรากฏว่ามีตัวละคร SSR แค่ตัวละครเดียวคือวีรัส แย่เลยนะฮะเดี๋ยวต้องพยายามปั๊มไอ้บัตรทอง เยอะๆเอาไป จับกาชาอีกนะครับ ส่วนใหญ่เรามีแค่ SR กับ SSR ไอ้ R กับ SSR ไอ้ R กับ SR นะครับโทษทีส่วน SSR มีแค่วีรัสตัวเดียวเองเนี่ยก็กลับไปดูนะครับ ถอยหลังกลับไป นะถอยหลังกลับไป นะครับเนี่ย ทีนี้พอเราถอยหลังกลับไปเราไปดูอันนี้จะแนะนำตัวละครระดับ R ที่เจ๋งๆลบเคียงบ่าเคียงไหลนอกจากเลลายาร์เลวิน ต่อมาอีกที่น่าสนใจทับ นี่เลยนี่เลยนี่เลยนี่ระดับ R นี่เลทิเซียนี่เลยครับเลทิเซีย เลทิเซียนี่เลยเป็นแม่ทัพม้าที่สุดยอดอีกคนหนึ่งที่เราเอาไปรบเคียงบ่าเคียงไหล่นะฮะนี่เลยแต่ว่าเลทิเซียนี่ยังไม่ได้เครื่องประดับยังไม่มีใส่เลย แล้วก็ อันนี้เป็นของใช้ของเลทิเซียนะครับชุดเกราะก็เลเวล 1เต็มอ่ะ10 10 10หมดแล้ว นะฮะ เลทิเซียก็อยู่ที่เลเวล55เอาเปิดที่นี่เลยอัพเลทิเซียหมดเลยใช่ไหม เลเวลสูงสุดก็ไป63แล้วเลทิเซียเพิ่งอยู่เท่าไหร่เนี่ย อ่ะไปได้58นะครับ58แล้วก็ คลาสของเลทิเซีย คลาสของเลทิเซียก็จะอยู่ที่ จะอยู่สายกลางนะครับ ไปให้สุดนะฮะ เริ่มต้นจาก แม่ทัพม้าธรรมดา และเลทิเซียก็จะเป็น หัวหน้าอัศวินม้านะครับ จากหัวหน้าอัศวินม้าก็ไป อะไรเนี่ยคุณถุงเงินมาบังแล้วก็ไม่เห็นจอสิ นี่ฮะก็ไปอะไรเอ่ยเนี่ยอันนี้นะครับ นี่ เป็นอัศวินนี่ฮะเลทิเซียเนี่ยนะครับสุดยอดเลย ลองดูต่อไป แล้วก็ทหารของเลทิเซียมีอะไรบ้าง ก็มีแบบเดียวกันเลยกับทหารม้าทั่วๆไป แต่ต้องเลือกทหารที่ทำให้เลทิเซียมีพลัง มากที่สุดนะครับ ให้เลทิเซียมีพลังมากที่สุด นะอันนี้เป็น2018ถ้าอันนี้ล่ะ เลือกทหารม้าอันนี้โอ้เหลือ19ไม่ไหวแล้วเอาอันนี้ดีกว่า2018เนี่ยดีแล้วนะครับแล้วก็มาดู เนี่ยอาวุธของเลทิเซีย อาวุธนี่จะอัปเกรดได้ไหม เข้ามาอัปเกรดนะมาดูซิว่าอัพดาวได้ไหมอัพดาวได้นะครับวิธีอัพดาวก็จะมี2อันนะฮะอันนี้จะอัพดาวได้ทุกๆอาวุธทุกๆชุดเกราะ อัปเดตได้สารพัดแต่ถ้า อันนี้จะอัปเดตได้เฉพาะอาวุธที่เหมือนกันเท่านั้น หอกก็เป็นหอกเหมือนกันถึงจะอัพได้นะครับแต่ว่าอัพได้ ทุกดาวเลยยัน6ดาวเลย แต่ส่วนไออันแรกนะครับไออันแรกอัพได้แค่2ดาวอย่างเดียวอ่ะเราจะเลือกอันนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยพอแตะเสร็จแล้วจะเป็นกรอบสีน้ำเงินแล้วก็ รูปก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ รูปหอกก็จะมาขึ้นตรงนี้แต่นี้ ไออันเนี้ยมันยังไม่พร้อมเลยเนี่ยมันยังเป็นสีแดงอยู่เลยพอเราแตะไปปั๊บเขาจะบอกว่าไอเทมไม่เพียงพอ วิธีหาก็คือเราก็ต้องแตะไปที่ไอตัวเนี้ยตัวที่มันไม่มีเนี่ยเราก็แตะเข้าไปเลยแตะปั๊บ ไปหาได้ที่ไหนเนี่ยรอยแยกแห่งกาลเวลา2-1ไปเลย แตะไปเลย นะครับพอแตะเสร็จแล้วเราก็กวาดล้างเลยสีน้ำเงินนี่ปั๊บเข้าไป ได้แล้วนะครับ2ชิ้นเนี่ยฮะเขาบอกแล้ว เนี่ยได้แล้วนะครับเนี่ยแล้วตรงนี้ก็บอกว่าเพียงพอแล้วเมื่อเพียงพอแล้วเราก็ถอยหลังกลับเลยแตะที่ว่าง1ครั้งถอยหลังกลับ เนี่ยนะครับถอยหลังกลับก็ไปแตะที่อัพดาว แตะที่รูปหอกเหมือนเดิมคราวนี้อัพได้แล้วนะครับ แตะที่แถบ ปุ่มสี ฟ้าเนี่ยครับน้ำเงินฟ้านี่อัพดาวปั๊บ อัพดาวสำเร็จนะครับ นะจากเลเวลเพิ่มไปอีกเลเวลจาก10เป็น20อะ เลเวลอะไรเอ่ย อ่ะขึ้นไปอัพนี่ อันนี้เป็นเลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยมีแจ้งตรงไหนไหมอ่ะ อัพก่อนดีกว่านะครับอัพก่อนก็ใช้อันนี้อัพ เนี่ยใช้หินอัพนี่นะครับนี่ อัพเลยอัพปั๊บ12อัพอีก14 16ใช้หินอัพสีเงินนะครับ18เอาสีน้ำตาลบ้าง สีน้ำตาลไม่ค่อยขยับเลย เนี่ยสีน้ำตาลยังขยับน้อยนะครับมันขึ้นน้อยนะครับสีน้ำตาลนะครับ อัพไป ยังไม่20เลย เอาละ20แล้วนะครับพอ20ปั๊บก็จะได้อัพเลเวลแล้วใช่ไหมครับเป็นเลเวล2แล้วนะครับใช่3ดาวนี่เป็นเลเวล2ก็จะได้ค่า defense เพิ่มมานี่ครับ เพิ่มมาเป็นอีกเป็นจาก 2% เป็น 4% นะครับเพิ่มมาอีก2นะฮะเป็น 4% โอเคแต่ที่ว่าง1ครั้ง นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ เนี่ยเลเวลก็จะเป็น 20/20 นี่คือเลเวล2นะครับ แล้วก็ status ก็จะเป็นอันนี้นี่นะครับ status ของอาวุธอันนี้นะครับ จะเพิ่มพลัง HP พลังร่างกาย153หน่วย และเพิ่มพลังในการโจมตี Attack นะ29หน่วย เนี่ยนะฮะ ส่วน skill ก็จะใช้อันนี้ ใช้ skill นี้นะครับ skill นี้ <coughs> อ่ะ คราวนี้เขาเสกหรือยังไปดูนะครับไปดูอันนี้อันที่3ล่างสุดเสกแล้วนะครับผ่านการเสกแล้วได้ Attack มา 10% โอเค 10% นี่เจ๋งแล้วนะครับก็ถอยหลังกลับปั๊บ ที่มุมซ้ายบนนะฮะ ถอยหลังกลับที่มุมซ้ายบน นี่ อันนี้คือเลทิเซียแม่ทัพม้านะครับแม่ทัพม้า ก็ อีกตัวละครหนึ่ง แม่ทัพหอก สายหอก จะยาวไปไหมเนี่ยเอาไว้คราวหน้าดีกว่าไหมครับเดี๋ยวจะยาวไปเนาะเราถอยหลังกลับไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะยาวไปเนาะเนี่ยเราจะต้องหาทางมา ตรงนี้ครับเนี่ย มาจัดการจับกาชาโดยการใช้บัตรทองนี่นะครับบัตรทองเรามี8ชิ้นจะต้องหาให้ได้10ชิ้นนะครับก็โอเคครับขอบคุณทุกท่านครับที่ เข้ามาชมคลิปเกมของเราเป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับทั้งเพื่อนเพื่อนเพื่อนเก่าๆแล้วก็คุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาเป็นเพื่อนใหม่ของเรานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 ระลอก 3 นะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ